สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวหนูแดงพิมพาพรศิริจะพาพี่น้องไปเบิ่งป่ามันเด้อเดี๋ยวตามมาค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นโคกมา
จำได้ป่าป่ามันตัวเองอ่ะ
ป่ามันเจ้าของเดี๋ยวพาไปเพื่อจำได้ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไม่ได้ไปกี่ปีแล้วล่ะ
โดนแล้วนะคะโดนแล้วยังไม่ทันได้ขึ้นไป แต่ว่าพี่น้องญาติพี่น้องกับพากันเฮ็ดมันอยู่เดี๋ยวเฮาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเห็นทางอย่างน่าสิจำได้อยู่ <laughs> ไปพี่น้องนี่พาขึ้นโคกไปเบิ่งป่ามันเด้อบัดที่เนี้ย เขาไปด้วย แมงกะไซ
รถสองแถว
<laughs> ทางประมาณนี้เห็นกระรอกของทุกคนข้างหน้านั้น กระโดดแงงๆอยู่นะ โหกระรอกนำทางครับกระรอกนำทางครับ ไปลูกไปไปไปโอ้ไปไหนอะไปไหนลูกไปโอ้ไม่บอกเขาน้ำเด้อกับป่า ตามมาตามมา นี่กู้มันพี่น้องกู้มันเป็นหัวมันบอก หัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวพาไปหาพี่น้อง มามามาตามมา
มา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 ฟันมัน
สวัสดีค่ะ
มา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 
นี่ญาติหนูญาติหนูญาติหนูค่ะ
มาฟันมัน
โอ้นี่คือการนั่น
ไล่สดสิ
นี่คือการกู้มันเนาะค่ะ
ฮะ
วิธีการกู้มันนะคะ
มาเลยมาเลยจะมีเฮ็ด นี่ครับผมวันนี้มาสวนนี้ฟันมันสิมันบ่
มื้อนี้มามันเสีย
มามันก่อนนะ
อ้าวบ่ถึงใจแถมมามันพุ่นวะ อย่าเบิ่งพี่น้อง นี่เป็นการกู้มันนะหัวใหญ่ๆพี่น้อง
ยกหัวเนี่ยอาบวช
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยกหัวเบิ่งตีเอายก
เบิ่ง
เอายกยกยกมายกเฮ็ดให้เบิ่ง
นี่พี่น้อง อันนี้คือแบบเบิ่งกันเบิ่งมันเด้อค่ะพี่น้องหัวใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนของพี่ไม้ค่ะเป็นบอก อันนี้พี่สาวพี่ไม้ค่ะ มื้อนี้มาเยี่ยมสวนพี่น้องสุผู้ทุกคนเลยมื้อนี้มาซอยกันกู้มันค่ะก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่าการกู้มันเนี่ยเพิ่งแบบ ต้นหนึ่งเด้อพี่น้อง ต้นหนึ่ง
ดกว่า3 กิโล
ต้นหนึ่งเบิ้ง
เขาไปทำอะไรมันอันเนี้ยเอาไปทำอะไร
เอาไปเฮ็ดแป้งมันบอกพี่ไหม
ทำแป้ง
เฮ็ดแป้งพี่น้องแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นจะไปแปรรูปเนาะ แต่ว่านี่นะคือพามาเบิงพี่น้อง แต่ละต้นมันถั่วต้นนึงอะได้จังหัว
กิโล ของ่ายกว่านี้
อันใดก่อนใหญ่นะพี่น้อง
บ่ตักน้ำให้ปู
ตักแล้ว
ตักแล้วมันบ่
นี่อาแตง อาแตงอาหนูอาหนูน้องพ่อน้องพ่อ น้องพ่อเพชรค่ะ วันนี้ มากู้มันกับอา ป้ากันซอยกัน เบิ่งตัวพี่น้อง หัวแบบใหญ่เลยค่ะ เห็นอาแตงวะ อาแตงนี่อาหนูเด้อ น้องพ่อหนูค่ะเมื่อนี้มาไปกู้มัน กับพี่กับน้องซอยกันพี่น้อง ปุ่นอะเบิ่งแต่ละกองดูคุณปุ่น
ขายไปน้ำของผม
คุณอะคุณปุ่นเบิ่งคุณอะเออเป็นแถวมาเลยนั่นน่ะ เห็นบ่หัวใหญ่บ่พี่น้อง
อืม
โอ้โหเดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้อง เอาหัวปักใจเลยนี่ หัวปักใหญ่นี่ต้นหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ต้นหนึ่งเบิ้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 ง หัวยังใหญ่เลยอ่ะ สุดยอด สุดยอดของมัน ปุ่น โอ้มันพี่น้อง ปีนี้มันโลละ3 บาท
40
40ติดพี่ไหม
เออ40 ตังค์
อ๋ออันนี้พี่ใหม่ด้วยค่ะพี่สาย ปีนี้มันจะได้กิโลละ3 บาท 40 ตังค์มาสั้น ถ้าว่าประมาณเนี่ยกิโลนึงนะพี่น้อง นี่เอาอีกสักหัวซะ เอาอีกสักหัวหนึ่งเนาะคุณฝน เอาหัวนี่นะสามอันนี้ สามอันนี้ สามอันนี้ หนึ่งสองสามนี่ไง3 บาทฮะ40 ตังค์ พี่น้อง สุดยอด
มีเรื่องมีราวมานี่แย่เลยเนาะมีดพลานเลยเนี่ย
<laughs> บ่ย่านเล่นวะ
มีมีดพลานเลยมีเรื่องมีราวมานี่โอ้โห
นี่กู้มันพี่น้อง
มาหาเรานี่เสร็จเลยนะ
สุดยอดเลยพุ่นน่ะมันยังทั้งพุ่นยังบ่กู้เด้พี่น้อง ทั้งพุ่นยังบ่ได้กู้ นี่กู้แค่นี้ โอ้มันดีมากเลยอะ
โอ้เหรอ
พุ่นพุ่น
เป็นยังไงล่ะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้งดูว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดพี่น้อง
เดี๋ยวมาจอดที่
ทีนี้ถ้าเกิดว่า ปกติปีที่แล้วมันได้สองสิพี่
2 บาท 60 2 บาท 70
ได้เฮ็ดงาน
มีถุงมือบ่ล่ะ ถุงมือบ่มีอย่างมันติดเด้
ล่างออกบ่อ่ะ
ออก
โอ้ออกก็บ่เป็นหยัง
บ่ได้ติดอัน เหนียวดอก
เราลองสิคะ
ลองสิจ้ะ
เออโอ้โหเอาสิ อืม
โอ้จะขาดเด้อ
มันมือเจ้าดิ
ระวังนะเดี๋ยวไปเป็นแม่บ่ได้อีกเด้ไปที่ว่าแม่ไปยังมาไปฟันหัวมัน
แม่มือขาด
จะตายจะตายบ่เอาเด้อว่าเดีย
หนูก็ย่านแบบอันหัวมันขาดหนูก็ย่านให้สวยๆอะนะ เผอิญมันสวยบ่ได้เลย ต้องไปเอาตรงนี้ไหมสับมันใส่กองไว้กองไว้กองไว้ตอนนี้เขาจะเอาอันมันขึ้นรถ ขึ้นรถ เบิ่งวิธีการพี่น้อง ตอนนี้เด้อ
จะได้ยินชัดค่ะ
ตอนนี้เขากำลังเอาอันนี้ขึ้นรถเด้อจ้า เอามันขึ้นรถ พอกู้แล้วพากันตัดหัวแล้วเขาก็เอากองไว้กองไว้แล้วเขาก็ มาเก็บมากู้ เอาขึ้น รถพี่น้องยกเลย เทเลยบัดทีเนี้ย นี่ละ ฝ่ายแผนกตัดก็ตัดไปเนาะค่ะตัดกองไว้ตัดกองไว้ แล้วก็จะมี มาเก็บที่หลังเอารถเก็บพี่น้อง
เทขยะกันเด้อจ้ะ
ตอนนี้พักกินข้าวพี่น้อง
อืม
มีส้มตำพร้อมเด้
บวชกล้วยพร้อม
บวชกล้วยพร้อมพูนา
เนี่ย
อาแตงกำลังตักเด้อ
เออ
อาแตงกำลังตักไปบวชกล้วย
เออมา
มีฮอดอันฝรั่งกิมจูพุ่นน่ะพี่น้อง
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ฝรั่งกินจู
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นบอกสีดา แต่ว่าชัยภูมิเอิ้นบอกสีดาอันสระบุรีเอิ้นหยัง
ฮะอะไร
สระบุรีเอิ้นว่าข้าวเป่าอ่ะท่าน
เราเอิ้นบ่คือกัน
เอาบ้านคุณผวนเอิ้นว่าข้าวเป่า
เออ
เอิ้นบ่คือกันกับบ้านเฮา
ค่ะ
ตอนนั้นอันเพิ่นบอกให้หนูแดงอันเอาอันบอกสีดาไปเพิ่นกินนะเพิ่นบอกว่าพี่หนูแดงหยิบอันข้าวเป่าให้แน่ว่าซั่นหนูก็ไปหยิบกระเป๋าให้เลยแล้ว อันหนูบ่ฮู้เนาะว่าบ้านเพิ่นเอิ้นนั่นบอกสีดาว่าข้าวเป่า
ความซื้อเนาะ
หนูก็ว่าเป่าเป่าไม่หยิบอย่างหยิบกระเป๋าบ่วะที่ใดได้บอกว่าแม่นบอกสีดาไอ้ข้าวเป่านี่คือฝรั่งนั่นแหละหยิบให้หน่อยมันว่านั่นโอ้กับบ่ฮู้เนาะแต่ว่า
เก็บมันฟันมันขายไปให้เขาเบิ้งเนาะ
อืม
เอานาเลย
อืม
เป็นไงคะ
เอาหักเอาก็ได้เหรอ
หักเอาก็ได้ค่ะ
ได้ ได้
เอาเหรอ
ได้ทั้งขั้วนเลยค่ะ
โอ้
ไม่ได้หักเลยค่ะ
เหรอ
หักได้ฟันได้
โอ้
นี่ค่ะ